สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม Devil MayCry Peak Of ComBat ก็อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นตัวของDevil May Cry จีนแท้นะ แต่ผมเล่นในยังไงอะ store ของสิงคโปร์อะที่ว่ามันผูกไอ้ Gmail กับ Huawei อะเผื่อใครถามมาว่าผมเล่นได้ไง <laughs> แต่ถ้าให้ผมมีลิงก์สอนอย่างเงี้ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องผูกไอ้ตรง ID เริ่มใหม่อย่างเนี้ยผมเลยว่า ให้เพื่อนๆลองไปหาวิธีกันลองพิมพ์ว่าDevil May Cry ผูก Gmail Huawei พวกเนี้ยเป็นของโทรศัพท์ Huawei นะลองดู เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะปิดการทดสอบไปแล้วสำหรับ store อังกฤษนะ store อังกฤษที่ว่าผมเคยทำคลิปเอาไว้อ่ะมันปิด store ไปแล้ว ปิดการทดสอบ beta ก็รอใหม่เดือนหน้าประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยโหลดมาใหม่ ไม่ต้องรีบ ครับก็วันนี้นะผมจะมารีวิวดาบเล่มนี้นะ เนี่ย นี่ไง อาชูรา เพลิงไฟอาชูราเพลิงนะ ดาบเพลิงอาชูราแล้วกันเรียกง่ายๆ ก็ผมปั้นมาจนถึงอันดับ3แล้วนะตีอาเวก3แล้วเดี๋ยวตีอาเวกตรงไหน ตีอาเวกตรงนี้ เนี่ยผมก็ตีมาถึงขั้น3แล้วนะ นี่ขั้น2อันนี้ขั้น1นี่ผมไปสุ่มมานะ ก็เลยได้มา ก็ประมาณนี้ และสำหรับการ์ดที่ผมใส่นะผมใส่การ์ดนี้ผมพาไปดู นี่ไงการ์ดแห่งเปลวเพลิงนะไอ้แมงปองอ่ะมันจะเป็น3ระดับนะระดับทองทองแดงแล้วก็ระดับเงินนะ รู้สึกว่า การ์ดระดับนี้จะสูงสุดนะระดับทองเนี่ยมันยังไงอ่ะมันเพิ่มค่า status ของเอฟเฟกต์เผาไหม้นะ 21% นะ บวกจุดหนึ่งนะ 21% บวกจุดหนึ่ง ก็ผมไม่อยากไปแปลนะลองหาแอปไปแปลดูฮะมันเล่นง่ายนะแอปเนี้ยเนี่ยแต่การ์ดนี้เป็นรองมานะก็สามารถหาใส่กับการ์ดที่ว่า ไงอาวุธที่ว่าความเสียหายไฟอ่ะลองหาดูนะ2ใบเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะไปตีด่านสักด่านนะเพื่อว่าจะลองเชิงดาบของเขานะ เอาเป็นด่านไหนดี ด่านนี้ไหม ด่านนี้มัน ไม่ใช่ด่านมาของ อ๋อนี่ไงนี่ไง ลองดูว่าผมจะสามารถตีไปถึงบอสอันไหนนะ ฮะ ไปลุยเลย มาครับ ส่วนถ้ากองอาวุธเขาคือว่ากด O B ก็ B นะกดไปหน้าก็ B อ่ะพุ่งไปหน้าก็ B เนี่ยกดเต็มๆมาดูปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่คือท่าของอาวุธของเขานะซึ่งค่อนข้างรุนแรงนะ เดี๋ยวพุ่งไปใหม่ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บถีบฟาดฟาดฟาด ปุ๊บ ไอ้เรือสองสอง ครับแรงนะของเขาอ่ะ หนีไปไหน ต้องจิ้มอย่างนี้ต้องจิ้มโอ้ยมาจากไหนอ่ะ มาไม่สู้ไม่เสียง นี่หลบทันจ้ะหลบทันเอาแล้วเอาแล้วตัวนี้อีกแล้วไอ้เนี่ย อันตราย ถีบกันหน้าหลบได้ เล็กทิกเดี๋ยวทิกครบครบฟาด นี่ต้องทุบมาต้องทุบ ทุบโอ้ยสองตัวมาบวกโอ้ยไม่จะไหวไหมเนี่ย ค่อยๆจะค่อยๆค่อยๆไม่แก เดี๋ยว ดูมุมกล้องไม่เห็น โดนเข้าไป โอ้ยโอ้สวนเกือบไป นี่ต้องพุ่งไปข้างหน้า ไอ้เวลากันมากได้ไหม ตีตายตัวก่อนปุ๊บจะ มันจะดีนั่นแหละ พับมาดักทัน หน้าข้างหลังรู้น่ะรู้น่ะ หลบอีกตัวโดนอีกตัว โอเค ผมทำถึงหลอดแล้วไง มาลองลุ้นดูว่าเราจะได้ ได้เจอ fighter ไม่ใช่ดิได้เจอกับบอสตัวไหนนะ <laughs> คนละเรื่องนะได้เจอกับบอสตัวไหนบอสตัวไหนวะไม่เคยเห็นอะไรมือมืดมือมือ พับดาวโอ้โหอีนางนี่ โคตรเถื่อนอ่ะ เดี๋ยวจี้ไฟก่อน ผมอยากได้ปืนระดับทองนะแต่ผมยังไม่ได้เลยหลบไปก่อนหลบไปก่อน เห็นไหม อีนางมัน โอ้โหโดน เถื่อนจริงเถื่อนจริงนางเนี่ย โอ้ย ทุบ โอ้ยพายุพายุพายุสาย จะเหวี่ยงไปไหน เดี๋ยว โอ้โหมันต้องหลบเราต้องหลบต้องหนีอย่างเดียวใช่ไหม มา ไม่กลัวอยู่แล้ว แปลงร่างแล้วมา อะไรวะ โอ้ยมันสร้างพายุ ไฟฟ้ามา ไม่กลัว มาไม่กลัว ไม่กลัวอยู่แล้วโอ้ย ชึบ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 ต้องฟันไปฟันไปฟันไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป สองอู้มาไฟอีก ลูกเล่นเยอะจัดจัด เอาไก่กลับล่างแล้ว กระบะก็มา เหลือสองหลอดแล้วโอ้ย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  อะไรมันขนาดนั้น หลบได้เอ้ย มา หลบได้มา หลบได้มาหลบได้ เล่นกลางอากาศเยอะพอสมควรนะอีนางเนี่ย มันเพิ่งให้เราช่วยมาจากไอตัวไวร้ายตัวหนึ่งอ่ะ หลบได้อยู่ หลบได้อยู่ อู้หูหลบไม่ถูกไอ้ก่อนได้เปรียบ หนีก่อน จะตายแล้วยังเสือกร้ายอีกอุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า ดูดมันดูด <laughs> มันดูดจะเข้าไปทำไม โอ้ย ร้องออก เนี่ยความมันของนี้ไปขายตึงดี ตึงดีตายไม่ต้องมายิ้ม โอ้ยก็หมดไปครึ่งหลอด มีการ์ดไหมไม่มี ก็ ประมาณนี้นะ โอเคครับผมก็กลับมาหน้านี้อย่างเดิมเหมือนเดิมนะ เลยดิ ทำอย่างอยู่ ส่วนตัวละครผมก็มีอยู่แค่2ตัวนะเลดี้ที่ผมก็อัพเล่นนะแต่ผมเล่นยังเล่นเขาไม่ค่อยคล่องนะก็ลองหัดอีกที ส่วนตู้อันนี้เดี๋ยว ตรงไหนเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ของตู้เดวิลก็ต้อง ตู้เวอร์จินก็ต้องตรงเนี้ย อันนี้คือมันการันตีที่ 100% นะคือ100 ครั้งอ่ะเนี่ย การันตีอ่ะตรงเนี้ย ฮะแต่ว่าผมยังเก็บไม่ถึง100กะว่าจะเก็บไม่ถึง100ก่อนแล้วก็มาสุ่มแบบว่าการันตีเลยเพราะว่าผมต้องการเอาของเนี้ย ไอ้ลูกเนี้ยลูกโซ่ไอ้มิติวิญญาณมิติสายฟ้าเนี่ย ไปซื้อของเขานะเนี่ย ไปซื้อของซื้อดาบซื้ออาวุธซื้อ คือถ้าว่าไม่ได้มันจะการันตี50แล้วเรามาซื้อเสียตัวเขาได้นะซื้อตัวเขาเลยตรงเนี้ยเนี่ยซื้อตัวได้เอามาแลกได้ถ้าเราสุ่ม100แล้วไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ก็ต้องได้เก็บอันนี้ให้ครบ50นะมันยากอ่ะยากมากๆอ่ะ คิดดูดิ เนี่ยอาวุธของเขาชุดของเขานะ มีหลากหลายอยู่ ก็กะให้เก็บไปสัก100ก่อนก็ค่อยมาสุ่มนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อันนี้เพิ่งได้10บวกอยู่เลย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม จบนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย